การสำรวจสถิติปริมาณการจับสัตว์น้ำจากการทำประมงพื้นบ้าน
Statistics of Marine Capture of Artisanal Fisheries Survey.
กรมประมงโดยกลุ่มสถิติการประมงกองนโยบายและแผนพัฒนาการประมงได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลสถิติปริมาณการจับสัตว์น้ำจากการทำประมงพื้นบ้านเพื่อเสนอข้อมูลปริมาณและมูลค่าการจับสัตว์น้ำรวมถึงการลงแรงทำประมงจากการทำประมงของเรือประมงพื้นบ้านที่จดทะเบียนกับกรมเจ้าท่าโดยเรือประมงพื้นบ้านเป็นเรือขนาดเล็กที่เป็นชาวประมงส่วนใหญ่ของประเทศหารายได้เลี้ยงชีพจากการทำการประมงอย่างแท้จริงซึ่งข้อมูลปริมาณการจับสัตว์น้ำจากการทำประมงพื้นบ้านเป็นข้อมูลสำคัญส่วนหนึ่งสำหรับนำไปใช้ในการประเมินผลผลิตสูงสุดที่ยั่งยืน
Maximum Sustainable Yield, M S Y.
ภายใต้พระราชกำหนดการประมงพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยกรมประมงได้เริ่มนำค่า เอ็ม เอส วาย มาใช้เป็นจุดอ้างอิงในการกำหนดปริมาณสัตว์น้ำสูงสุดที่อนุญาตให้ทำการประมงในน่านน้ำไทยเพื่อป้องกันการทำการประมงเกินศักยภาพการผลิตของธรรมชาติเพื่อที่จะให้สัตว์น้ำที่ถูกจับได้ไม่มีผลกระทบด้านลบต่อทรัพยากรและมีความสมดุลกับการผลิตสัตว์น้ำตามธรรมชาติรวมถึงสามารถใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานด้านการประมงในระดับพื้นที่เพื่อใช้สนับสนุนการตัดสินใจและบริหารจัดการได้อย่างรวดเร็ว โดยแบ่งเป็นเจ็ดหัวข้อดังนี้ หนึ่ง วัตถุประสงค์ สอง คุ้มรวม สาม คาบเวลาการสำรวจ สี่ การปฏิบัติงานสนาม ห้า การประเมินปริมาณการจับและมูลค่าสัตว์น้ำรวมทั้งการลงแรงทำการประมง หก แบบที่ใช้ในการสำรวจ เจ็ด การนำไปใช้ประโยชน์ หนึ่ง วัตถุประสงค์ หนึ่งจุดหนึ่ง เพื่อประเมินปริมาณการจับและมูลค่าสัตว์น้ำจากการทำประมงพื้นบ้านจำแนกตามเครื่องมือทำการประมงพื้นที่ทำการประมงชนิดสัตว์น้ำเป็นรายเดือนและรายปี หนึ่งจุดสอง เพื่อประเมินการลงแรงทำการประมงจำแนกตามเครื่องมือทำการประมงพื้นที่ทำการประมงเป็นรายเดือนและรายปี สอง คุ้มรวมทำการสำรวจครอบคลุม ยี่สิบสอง จังหวัดชายทะเลที่ทำการประมงพื้นบ้านทุกประเภทเครื่องมือประมงพื้นบ้านหมายความว่าการทำการประมงในเขตทะเลชายฝั่งโดยใช้เรือประมงขนาดต่ำกว่า สิบ ตันกรอสที่ไม่ใช่เป็นประมงพาณิชย์และเรือประมงพื้นบ้านตามมาตรา หนึ่งเจ็ดสี่ แห่งพระราชกำหนดการประมงพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาม คาบเวลาการสำรวจ สามจุดหนึ่ง การสำรวจเพื่อปรับปรุงข้อมูลเรือประมงพื้นบ้านที่ทำการประมงในรอบปีจะดำเนินการระหว่างเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ของทุกปีและดำเนินการสำรวจเพียงครั้งเดียว สามจุดสอง การสำรวจปริมาณการจับสัตว์น้ำ มูลค่าสัตว์น้ำ และการลงแรงทำประมง ดำเนินการสำรวจข้อมูลในเดือนปัจจุบันต้องสำรวจและบันทึกข้อมูลลงระบบ บี ไอ ฟิชเชอรี่ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป สี่ การปฏิบัติงานสนาม ในการปฏิบัติงานสนามกำหนดให้ประมงจังหวัดเป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติงาน โดยมีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประมงจังหวัดและสำนักงานประมงอำเภอเป็นผู้ดำเนินการสำรวจข้อมูลและบันทึกข้อมูลลงระบบอิเล็กทรอนิกส์เจ้าหน้าที่กลุ่มสถิติการประมงกองนโยบายและแผนพัฒนาการประมงเป็นผู้ประสานงานและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการสำรวจและการบันทึกข้อมูล ห้า การประเมินปริมาณการจับและมูลค่าสัตว์น้ำ รวมทั้งการลงแรงทำการประมง โดยมีขั้นตอนดำเนินการดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งสำรวจจำนวนประชากร
Population.
ขั้นตอนที่สองสำรวจกลุ่มตัวอย่าง
Sample.
ขั้นตอนที่สามการประเมินผล
Evaluation.
ขั้นตอนที่หนึ่งสำรวจจำนวนประชากร
Population.
การสำรวจจำนวนประชากรสำหรับใช้ในการจัดทำกรอบตัวอย่าง
Frame.
โดยทำการสำรวจจำนวนเรือประมงพื้นบ้านทั้งหมดที่ทำการประมงในรอบปีตามแบบบช สองขีดหนึ่ง เพื่อสอบถามการใช้เครื่องมือและฤดูการทำการประมงของเรือแต่ละลำ ซึ่งใช้จำนวนเรือที่ทำการประมงพื้นบ้านของปีก่อนเป็นข้อมูลตั้งต้นให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบทำการตรวจสอบและปรับปรุงข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วนในกรณีที่เรือหนึ่งลำใช้เครื่องมือทำการประมงมากกว่าหนึ่งเครื่องมือให้ระบุได้ไม่เกินสี่เครื่องมือโดยเลือกจากเครื่องมือที่ใช้เป็นประจำหรือเครื่องมือที่จับสัตว์น้ำที่มีมูลค่าสูง ขั้นตอนที่สองสำรวจกลุ่มตัวอย่าง
Sample.
เมื่อได้กรอบตัวอย่างจากการสำรวจในขั้นตอนที่หนึ่งจะทำการกำหนดขนาดตัวอย่าง
Sample size.
ในแต่ละประเภทเครื่องมือทำการประมงเป็นรายเดือนเพื่อทำการสอบถามผลการจับสัตว์น้ำจากการทำประมงพื้นบ้านรายเดือนตามแบบสป สองขีดหนึ่ง จากการสำรวจกลุ่มตัวอย่าง เพื่อเป็นตัวแทนสำหรับใช้ในการประมาณค่าปริมาณสัตว์น้ำมูลค่าสัตว์น้ำและการลงแรงทำการประมงในแต่ละอำเภอประมาณร้อยละสิบของจำนวนเรือจำแนกตามประเภทเครื่องมือทำการประมงทำการสำรวจรายละเอียดการทำประมงได้แก่การลงแรงทำประมงแหล่งทำการประมงชนิดสัตว์น้ำที่จับได้ต่อเที่ยวราคาสัตว์น้ำท่าที่ขึ้นสัตว์น้ำโดยครอบคลุมทุกเครื่องมือทำการประมงพื้นบ้านในแต่ละเดือน ขั้นตอนที่สามการประเมินผล
Evaluation.
โดยมีรายละเอียดดังนี้ ปริมาณการจับสัตว์น้ำและมูลค่าสัตว์น้ำประเมินเป็นรายชนิดสัตว์น้ำจำแนกตามประเภทเครื่องมือทำการประมงพื้นที่ทำการประมงเป็นรายเดือน การลงแรงทำการประมงจะประเมินจำแนกตามเครื่องมือทำการประมงพื้นที่ทำการประมงเป็นรายเดือน หก แบบที่ใช้ในการสำรวจแบบที่ใช้ในการสำรวจมีสองแบบคือ หกจุดหนึ่ง บช สองขีดหนึ่ง แบบสำรวจเรือประมงพื้นบ้าน หกจุดสอง สป สองขีดหนึ่ง แบบสำรวจข้อมูลการจับสัตว์น้ำจากการทำประมงพื้นบ้าน หกจุดหนึ่ง บช สองขีดหนึ่ง แบบสำรวจเรือประมงพื้นบ้าน เป็นการสำรวจเพื่อปรับปรุงข้อมูลเรือประมงพื้นบ้านที่ทำการประมงในรอบปีที่สำรวจในแต่ละจังหวัด โดยใช้ข้อมูลจากการสำรวจในรอบปีที่ผ่านมาเป็นแนวทางประกอบการพิจารณาดำเนินการรวบรวมข้อมูลตามแบบสำรวจทำการปรับปรุงแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องแล้วบันทึกข้อมูลลงระบบสารสนเทศการทำประมงพื้นบ้าน บี ไอ ฟิชเชอรี่ ดอท จี โอ ดอท ที เอช บช สองขีดหนึ่ง แบบสำรวจเรือประมงพื้นบ้านโดยมีรายละเอียดดังนี้ที่เลขทะเบียนเรือชื่อเรือชื่อเจ้าของเรือเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนขนาดเรือได้แก่ตันกรอสกว้างยาวลึกวัสดุตัวเรือจำนวนคนประจำเรือจังหวัดที่รับคำร้องอำเภอที่รับคำร้องที่อยู่เจ้าของเรือได้แก่เลขที่หมู่แยกซอยถนนตำบลอำเภอจังหวัดสถานการณ์ทำประมงในรอบปีได้แก่ชนิดเครื่องมือเดือนหยุดทำการประมงไม่พบเรือประมง หมายเหตุโดยเรือหนึ่งลำจะสำรวจได้ไม่เกินสี่เครื่องมือ จังหวัดและอำเภอที่รับคำร้องหมายถึงจังหวัดและอำเภอที่ทำการสำรวจ และการหยุดทำการประมงหมายถึงกรณีที่เรือไม่ออกทำการประมงตลอดทั้งปี หกจุดสอง สป สองขีดหนึ่ง แบบสำรวจข้อมูลการจับสัตว์น้ำจากการทำประมงพื้นบ้าน เป็นการสำรวจเพื่อสอบถามปริมาณการจับสัตว์น้ำ ราคาสัตว์น้ำ และการลงแรงทำการประมงจากการทำประมงพื้นบ้านในเดือนที่ผ่านมา หากเรือหนึ่งลำใช้เครื่องมือทำการประมงมากกว่าหนึ่งเครื่องมือผู้ปฏิบัติงานสามารถเก็บตัวอย่างได้ทุกเครื่องมือทำการประมง โดยใช้แบบสอบถามหนึ่งแผ่นต่อหนึ่งเครื่องมือทำการประมง รายละเอียดของแบบมีดังนี้ รายการหัวแบบสำรวจ ปีเดือนจังหวัดหมายถึงปีเดือนและจังหวัดที่ทำการประมง ชื่อจุดสำรวจ ตำบล อำเภอ จังหวัดหมายถึงชื่อจุดหรือพื้นที่ที่ทำการสำรวจข้อมูล ชื่อผู้ตอบแบบสอบถาม หมายถึงชื่อนามสกุลของผู้ตอบแบบสอบถาม ชื่อพนักงานแจงนับ หมายถึงชื่อนามสกุลของผู้ปฏิบัติงานสำรวจ วันที่สำรวจ หมายถึงวันเดือนปีที่ทำการสำรวจ รายละเอียดการทำการประมง ให้ระบุรายละเอียดของเรือประมง จำนวนเครื่องมือที่ใช้ในการทำการประมงหนึ่งเที่ยว การลงแรงทำการประมง พื้นที่ทำการประมง ท่าขึ้นสัตว์น้ำในเดือนที่ทำการประมง และชื่อองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น ถ้าเป็นสมาชิก รายละเอียดสัตว์น้ำที่จับได้ ให้ระบุปริมาณสัตว์น้ำที่จับได้ในหนึ่งเที่ยวให้ครบทุกชนิดสัตว์น้ำ รวมทั้งราคาสัตว์น้ำที่ขายหน่วยเป็นบาทต่อกิโลกรัม สป สองขีดหนึ่ง แบบสำรวจข้อมูลการจับสัตว์น้ำจากการทำประมงพื้นบ้าน โดยมีรายละเอียดดังนี้ เดือนและปี ชื่อผู้ตอบแบบสอบถาม ชื่อองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น ชื่อพนักงานแจงนับ วันที่สำรวจ ตัวอย่างที่ ชื่อเรือ เลขทะเบียนเรือ ระวางบรรทุกหน่วยเป็นตันกรอส เครื่องมือทำการประมง จำนวนเครื่องมือที่ใช้หน่วยเป็นเมตรลูกปากอันหรืออื่นๆ โปรดระบุ พื้นที่ทำการประมง จำนวนวันที่ออกทำการประมงในหนึ่งเที่ยว หน่วยเป็นวัน จำนวนเที่ยวที่ออกทำการประมงในหนึ่งเดือน หน่วยเป็นเที่ยว ขึ้นสัตว์น้ำณตำบลอำเภอและจังหวัด โดยในตารางจะแสดงปริมาณและราคาของสัตว์น้ำที่ทำการจับได้ หน่วยเป็นกิโลกรัมและบาทตามลำดับ และด้านล่างจะเป็นแบบยินยอมการเปิดเผยข้อมูลแบบบันทึกข้อมูลการจับสัตว์น้ำจากการทำประมงพื้นบ้าน เจ็ด การนำไปใช้ประโยชน์ หนึ่ง จะทำเป็นเอกสารสถิติการประมงประจำปีของกรมประมง สอง ใช้เป็นข้อมูลในการจัดทำข้อมูลพยากรณ์ปริมาณและมูลค่าการจับสัตว์น้ำจากการทำประมงพื้นบ้านสำหรับใช้รายงานสถานการณ์ผลผลิตของการประมงไทย สาม ใช้เป็นข้อมูลเบื้องต้นในการคำนวณสักการผลิตสูงสุดที่ยั่งยืน
Maximum Sustainable Yield, M S Y.
สี่ ใช้เป็นข้อมูลเพื่อจัดทำข้อมูลปฏิทินผลผลิตสินค้าเกษตรรายเดือน ห้า ใช้เป็นข้อมูลเพื่อสนับสนุนการจัดทำผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัด
Gross Provincial Product, G P P.
และผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคการประมงในประเทศ
Gross Domestic Product, G D P.
หก ใช้เป็นข้อมูลที่ต้องจัดส่งให้หน่วยงานระหว่างประเทศ เช่น ศูนย์พัฒนาการประมงแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
Southeast Asian Fisheries Development Center, S U F D C.
และองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ
Food and Agriculture Organization of the United Nations, F A O.
เป็นต้น เจ็ด ใช้เป็นข้อมูลในการจัดทำตัวชี้วัดการพัฒนาระบบบัญชีข้อมูล
Data Catalog.
เพื่อนำไปสู่การเปิดเผยข้อมูลภาครัฐ
Open Data.
แปด ใช้เป็นข้อมูลในการจัดทำดัชนีคุณภาพมหาสมุทร
Ocean Health Index, O H I.
และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
Sustainable Development Goals, S D Gs.
เป้าหมายที่ สิบสี่ การใช้ประโยชน์จากมหาสมุทรและทรัพยากรทางทะเล เก้า ใช้เป็นข้อมูลสนับสนุนงานวิจัยให้หน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกกรมประมง สิบ ใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการบริหารจัดการรวมถึงการกำหนดมาตรการต่างๆ ด้านการประมงทะเล คิว แอนด์ เอ คำถามที่พบบ่อย
คำถามชาวประมงหนึ่งรายทำหลายเครื่องมือสามารถสอบถามข้อมูลได้ทุกเครื่องมือหรือไม่ หรือให้เลือกได้เพียงหนึ่งรายต่อหนึ่งเครื่องมือ
สามารถสอบถามชาวประมงรายที่ตกเป็นตัวอย่างได้ทุกประเภทเครื่องมือ โปรดติดตามคลิปต่อไปจะเป็นคลิปวิธีการใช้งานระบบวิเคราะห์ข้อมูลด้านการประมง